ครับเราก็นี่มาจัดให้แล้วตามคำขอ ประกอบคอมงบ 50,000 แล้วก็ทำมาแล้วงบ 20,000 แล้วก็ทำมาแล้วงบ 15,000 แล้วก็ทำมาแล้ว อันนี้ยังจะเอา 13,000 อีกนะโอ้สุดยอดนะนี่เราจัดให้แล้ว คือขอมาจัดไปนะ ไหนวะแป๊บหนึ่ง ตั้งแต่นานแล้วล่ะ นี่ ดูอ่านเอาครับ CPU เป็น AMD Ryzen 3 3100 นะครับ บอร์ดนะเป็น AMD อ้าว บอร์ดนะ ไปฮะมีลูกค้ามานะแต่เราพูดค่อยๆได้ไมค์เราดีนะ บอร์ดนะเป็น ASUS Prime A320MA นะครับนั่นก็คือบอร์ดนะครับ ส่วน GPU นะฮะ GPU คือการ์ดจอนะการ์ด <laughs> จากยังนะการ์ดจอนะครับเป็น Inno 3D GT 710 นะครับ2 GB DDR3 นะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับก็เล่นเกมนี้ ได้ทุกเกมแน่นอนนะปรับประมาณ มีเดียมเดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันนะครับว่ามันจะเล่นได้ไหมนะครับ ต่อไปครับแรมนะครับเป็น แรม DDR4 นะ 2004 นะครับ8 กิกนะครับ BlackBerry Maximum นะครับ เคสตัวนี้เป็นเคสของ Tsunami Galaxy G15 นะครับนี่เคสตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูความสวยงามของ เคสว่าเปิดมามันจะเป็นยังไงกันนะครับเปิดตรงไหนล่ะ โอ้ เป็นไง เป็นไง เจ้าของร้านนะ ทักทายกล้องนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแถวนี้แหละ ไป ครับ นี่ครับ power supply นะฮะ D-Tech นะครับ PW006 นะ450 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น SSD SATA Kingston A400 120 กิกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคาไม่รวมจอนะครับ 13,900 บาทนะครับนี่เครื่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสิเล่นเกมได้บ่นะครับไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู insert ก่อนนะครับ เราก็มาสรุปกันเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทดสอบเกมไปแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ เกมที่เราทดสอบไปเมื่อกี้นะเป็นเกม PUBG Lite นะครับ PUBG Lite ก็คือ ผมปรับไว้ทั้งหมด 4 ระดับนะครับ ระดับแรกก็คือ สูงนะครับ สูงนี่ frame rate มันจะอยู่ที่ประมาณ 28 ไม่เกิน 30 นะ frame rate ของสูงมันจะ มากสุดคือ 30 นะครับ ก็มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ น้อยสุดนี้น่าจะ 24 นะครับ ต่อมาผมก็เลยลองปรับเป็นระดับ กลางนะครับ ระดับ medium นะครับ กลางนะครับ frame rate มันจะขึ้นมาอยู่นะ ประมาณ 34 35 นะแต่จะไม่น้อยกว่า 30 แล้วนะรอบนี้ นะถ้ากลางก็โอเคสำหรับผมว่าถ้ากลางถ้าคุณรับได้ก็ได้นะครับ ต่อมาผมก็เลยลองปรับเป็นแบบ low นะครับ low ก็คือต่ำนะครับ ต่ำนี่มันจะได้อยู่ สูงนะประมาณ 40 ขึ้นนะครับ นั่นแหละ ทีนี้ผมเลยลองปรับต่ำสุดเลย very low นะครับ มันก็ได้ประมาณ 60 นะครับ ไม่ต่ำกว่า 50 อ่ะเกิน 50 ขึ้นไปนะ อยู่ที่ 50 ถึง 60 เฟรมนะครับ สูงสุดก็อาจจะมี 60 บ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับคอมเครื่องนี้นะครับ ก็นี่แหละสำหรับผลการทดสอบ ใครขอมาเราจัดให้แล้วนะ 13,000 งบไม่เกิน 13,000 เกินมา 900 บาทนะ ไม่รวมจอผมจัดให้แล้วนะ ก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ติดตามกับ Subscribe กันเดียวกันแล้วนะฮะ ก็รอดูสารคดี BACKWARD นะ เร็วๆนี้นะฮะ ก็เป็นการนั่งพูดกระจอกงอกง่อยของพวกเราเอง สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ ไปละ